ครับ วันนี้ฮะผมเซลล์บิ๊กนะฮะขออนุญาตมานำเสนออันนี้นะครับ TOYOTA REVO เครื่อง สองจุดสี่ J นะฮะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับนะฮะรถสวยมากนะฮะสภาพดีมากครับผม ก็เดี๋ยวผมแจ้งโปรโมชั่นของทางร้านนะฮะช่วงนี้ครับผมก็คือเรามี warranty เครื่องเกียร์นะฮะให้ สองหมื่น กิโลเมตรหรือ สอง ปีนะครับก็คือเพิ่มความอุ่นใจให้ลูกค้าเลยนะครับ แต่สภาพคันนี้นะฮะเดี๋ยวดูรอบๆภายนอกก่อนนะครับผมสีขาวนะฮะสีขาวสะดุดตาเลยครับผมขาวจั๊วะเลยประมาณนั้นนะฮะ ก็คือทางร้านเราจะเน้นรถที่มีคุณภาพราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็สภาพใหม่ ครับใหม่น้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูไมค์กันข้างในครับ เราพาชมข้างข้างในนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับหน้าจอนะฮะก็คือเชื่อมต่อกับทาง บลูทูธได้กับทางโทรศัพท์นะฮะแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี นะฮะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ โทรออกรับสายนะฮะโทรออกรับสายได้เบาะหนังใหม่ๆนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดเลยครับผมสีดำนะฮะรุ่นนี้มาพร้อมกับ smart cab นะครับ ก็คือ cab เปิดได้นะฮะ เห็นภายในแล้วฮะเอาไปใช้งานนะฮะไปใช้งานวิ่งงานได้ครับผมนะฮะ คือสภาพใหม่มากนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูให้ดูตรงนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น นะครับซึ่งไมล์ไมล์น้อยมากครับผม นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะฮะ เราโชว์ให้เห็นกันจัดๆเลยนะครับ ภาพเครื่องนะครับสภาพห้องเครื่องนะฮะเห็นไหมฮะอย่างสภาพป้ายแดงเลยครับน้องๆป้ายแดงเลยก็คือรถไม่เคยโดน คานหน้าคานหลังเดิมหมดเลยนะฮะห้องเครื่องไม่มีการขยับเขยื้อนจุดมอยมาร์กยังอยู่นะฮะตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวกันความร้อนนะฮะมากับความความความร้อนนะฮะก็คือ รถสภาพดีครับ confirm ครับผมก็ยังไงก็สนใจนะคันนี้นะฮะแล้วก็อยู่ที่ร้าน CheerAuto นะฮะถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับก็คือเบอร์โทรติดต่อ ด้านล่างนี้นะฮะโทรติดตุ๊ดรับปุ๊บรับปั๊บเลยครับผมเหมือนเดิมนะฮะครับผมขอบคุณมากครับผม